ครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับคอนเทนต์ในวันนี้เนี่ยหลายๆคนทักมาถามผมนะครับว่าเงินเนี่ยเราจะหาจากไหนได้บ้างนะครับคือแบบเงินมันไม่พอใช้ใช่ไหมพอเราเลเวลสูงแล้วเนี่ยทั้งเงินทั้งยาทั้งอะไรหลายๆอย่างเนี่ยมันเริ่มที่จะไม่พอแล้วเพราะฉะนั้นนะครับในคลิปนี้เนี่ยผมก็เลยรวบรวมนะครับวิธีที่ทุกคนเนี่ยจะสามารถทำได้นะครับแต่ข้อแม้เนี่ยมันก็ยังมีอยู่นะทุกคนเพราะฉะนั้นนะครับก่อนที่จะไปรับชมกันเนี่ยฝากนะครับทุกคนเลื่อนลงไปกดไลค์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะทุกคนนะแล้วก็ถ้าเกิดใคร ไม่ได้กดกระดิ่งเนี่ยอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับแล้วก็ผมเนี่ยขออนุญาตเข้าสปอนสักนิดนึงนะครับก่อนที่จะไปรับชมกันแบบเต็มๆนะฮะอ่ะสำหรับร้านเติมเงินเกม Pay to Win Top Up นะครับทุกคนสามารถเข้ามาเติมได้นะตรงนี้เนี่ยก็จะมีหลากหลายเกมให้เลือกนะครับคือแบบเยอะมากๆนะทุกคนอยากจะเล่นเกมไหนอยากจะเติมเกมไหนเนี่ยสามารถจิ้มเข้าไปได้เลยนะครับที่ไอคอนของเกมนั้นๆนะที่เพื่อนๆเล่นกันอยู่นะครับอย่างสมมุติว่าผมอยากจะเติมอ่าเกมสักเกมหนึ่งคืออ่ะสมมุติว่า Ghost ละกันทีนี้เนี่ยครับก็เข้ามาตรงหน้านี้แล้วเนี่ยก็อ่าอยากจะเติมมาไหนเนี่ยก็สามารถกดเติมได้เลยนะทุกคนมีเลือกเพียบนะครับอยากจะเติมอ่าแพ็กเกจร่ำรวยเงินทองเนี่ยก็สามารถเติมได้นะครับกรอก ไอ ดี ก็คือ ยู ไอ ดี ของเรานะครับก็ไปก๊อปมาแล้วก็ชื่อตัวละครนะครับแพ็กเกจราคาเท่าไหร่แล้วก็กรอกโค้ด โอ เอ็น เอส แซด นะครับแต่ถ้าเกิดใครจิ้มลิงก์เนี่ยตรงนี้ก็จะขึ้นให้อยู่แล้วนะทุกคนก็นั่นแหละครับเป็นการเติมเงิน โดยใช้โค้ดของช่องผมนะครับก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนผมไปในตัวนะทุกคนก็ขอขอบคุณล่วงหน้านะครับสำหรับใครที่เติมแล้วเนี่ยก็จะได้รับนะครับในส่วนของไอเทมต่างๆเนี่ยบางอย่างนะครับอย่างเช่นแพ็กเกจควายธนูตรงนี้เนี่ยก็จะได้เป็นโค้ดมานะเราสามารถเข้าไปดูข้อมูลสมาชิกตรงนี้และไปดูที่ประวัติการเติมเงินนะครับก็จะมีโค้ดควายธนูตรงนี้นะครับเราก็แค่ก๊อปไปวางในตัวเกมแล้วก็ กดใช้แค่นั้นเองครับแต่ว่าของอื่นๆเนี่ยก็จะสามารถรับได้เลยนะก็คือมันจะเด้งเข้าในจดหมายได้เลยนะครับสำหรับโค้ดสำหรับเกมอื่นๆเนี่ย ก็ทำคล้ายๆกันหมดเลยนะครับทุกคนก็คือใช้ ยู ไอ ดี เป็นหลักนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับสำหรับร้านเติมเงิน Pay to Win Top Up ฝากไว้ด้วยนะทุกคนนะเติมเกมออนไลน์เนี่ยคือแบบดีมากๆไวด้วยนะครับแล้วก็เติมได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับทุกคนโอเคไปลุยกันครับเอาละครับทุกคนวิธีที่ผมอยากจะมานำเสนอทุกๆคนเนี่ยนะครับในวันนี้เนี่ยมีด้วยกันอยู่สี่วิธีแต่ก่อนที่จะไปรับชมกันเนี่ยผมขออธิบายในเรื่องของเงินสักนิดนึงนะครับเพราะว่าหลายๆคนก็อาจจะยังไม่เข้าใจหลายๆคนที่มาเล่นใหม่ยังงงอยู่ว่าเอ๊ะมันมีสองค่าเนี่ยมันมีสองสีเนี่ยมันต่างกันยังไงและมันใช้ยังไงนะครับอ่ะเรามาเริ่มกันเลยเงินนะครับมันจะมีสองค่านะครับก็คือเงินสีทองกับเงินสีเงินเงินสีทองเนี่ยเรานะครับหลักๆของมันหน้าที่ของมันหลักๆเลยก็คือจับจ่ายใช้สอยซื้อของนะครับในตลาดเป็นหลักนะครับแต่ว่ามันก็จะมีในบางกรณีที่เราสามารถนำเงินสีทองเนี่ยตอนนี้นะครับไปซื้อของในร้านได้อย่างเช่นแบบนี้ครับในกรณีที่เรานะครับมาซื้อของพวกนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นยาหรือว่าเครื่องประดับเกราะชุดต่างๆพวกนี้นะครับเรานะครับจำเป็นที่จะต้องใช้เงินในการซื้อแต่เงินในรูปแบบตรงนี้เนี่ยมันเป็นสีทองนะครับแต่ในกรณีที่เราซื้อเนี่ยมันจะไปลบตรงนี้ก่อนครับมันจะไปลบค่าเงินก่อนนะค่าที่เป็นสีเงินตรงนี้นะครับ นะครับ ลบไปก่อน ถ้ามันไม่พอมันถึงจะไปดึงค่าสีทองมาใช้นะครับ ซึ่งในตอนนี้เนี่ยผมมีอยู่ สองจุดหนึ่ง เอ็ม ใช่ไหม ในกรณีนี้ถ้าผมซื้อ เอ่อ ซื้อเกราะแล้วกันนะครับ ซื้อเกราะเนี่ยมันก็จะไปหักในส่วนของเงินสีเงินเห็นปะตรงนี้ก่อนนะครับ แต่ว่าถ้าเงินสีเงินผมไม่พอ มันก็จะไปดึงสีทอง และเงินสีทองเนี่ยถ้าเราจะใช้เลยนะครับ ไม่ยุ่งกับเงินสีเงินเนี่ย เราจะใช้ตรงไหนนะครับ ก็ไปซื้อของในตลาดครับทุกคน เงินสีทองเนี่ยนะครับ เราจะใช้หลักๆเลยก็คือการซื้อของในตลาด การซื้อของในตลาดตรงนี้เนี่ย มันก็ต้องใช้เงินสีทองเท่านั้นนะครับ ในการซื้อขายเพียงเท่านั้นเลย และทำยังไงถึงจะสามารถซื้อขายจากตรงนี้ได้ แน่นอนครับว่าเราจำเป็นที่ต้องเติมเติมเงินก่อน แพ็ค limited ตรงนี้ครับ เราจำเป็นที่จะต้องซื้อไอ้ตัวบัตรตัวนี้ครับ นี่เข้าตลาด ถามว่าตัวนี้เนี่ยมันดีไหม ต้องบอกว่าคุ้มที่สุดในเกมแล้วครับ แล้วก็ซื้อครั้งเดียวใช้ได้ทุกๆตัวใน ไอ ดี เลยนะครับ แล้วก็ไม่มีวันหมดอายุด้วย จนกว่าเกมจะปิดนะครับ อันนี้เนี่ยผมถือว่าคุ้มมากๆทุกคน หลังจากที่เราซื้อแล้วเนี่ยเราก็เปิดใช้ตามปกติเลยนะครับ เราก็จะสามารถค้าขายได้นะครับในนี้ อ่ะ ผมก็อธิบายไปแล้วนะครับสำหรับเงินและค่าเงินนะครับ ต่อไปก็จะเป็นวิธีในการหาเงินนะครับ ว่าจะมีวิธีไหนบ้าง หลายๆคนอาจจะรู้อยู่แล้วนะครับ แต่ก็มีอีกหลายคนที่ยังไม่ทราบนะครับ เพราะฉะนั้นใครรู้แล้วก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วย มาเรามาเริ่มกันเลยนะครับ วิธีแรกเนี่ยก็คือการฟาร์มโดยปกติเลยครับ ทุกคนก็คือเนี่ยปล่อยตีมอนปล่อยบอทแบบนี้นะครับ มันก็จะได้รับเงินตรงนี้ด้วยเช่นกันเห็นไหมหล่นมาปุ๊บมันก็จะเด้งเข้าตรงสีทองเป็นหลักเลยนะครับ อ่า อันนี้เนี่ยจะเป็นวิธีที่หนึ่งนะครับ แล้วก็หลังจากที่เราฟาร์มมอนแล้วเนี่ยมันยังไม่ได้จบเพียงแค่นั้นนะครับ เรายังได้รับในส่วนของกล่องอาวุธ กล่องชุด กล่องประดับนะครับ ตามเลเวลมอนด้วยนะครับ อย่างอันนี้เนี่ยมอนมันช่วงของ หกสิบ ใช่ไหม มันก็จะมีโอกาสได้ทั้งของที่เป็น เจ็ดสิบ นะครับ ตรงนี้ แล้วก็เป็นของ ห้าสิบ ตรงนี้นะครับ ทุกคน ซึ่งถามว่ามันดียังไง แน่นอนครับว่าการสุ่มแบบนี้มันดี ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ชุดของเรานะครับ แต่ว่าถ้าได้ชุดของเรามา เราก็ไม่จำเป็นที่ต้องไปซื้อในร้านค้าตรงนี้นะครับเนี่ยถ้าเราซื้อในร้านค้าเนี่ยเกาะชิ้นหนึ่งเนี่ยก็ราคา เจ็ดพันเก้าร้อยสี่สิบ ใช่ไหมของเวล ห้าสิบ แล้วเราต้องซื้อเยอะๆมาเพื่อที่จะทำในส่วนของการอัปเกรดขั้นมันด้วยนะครับ ให้เป็นสีทองอย่างนี้นะครับ แต่ถ้าเราตีมอนฟาร์มมอนไปเนี่ยเราก็จะได้รับในส่วนของกล่องพวกนี้มาเปิดหาของนะครับ แล้วก็เอาไปผสมได้ สมมติว่าผมได้อันนี้มาแล้ว และผมพอใจแล้วผมอยากจะพออยู่แค่นี้นะครับ ก็คือเอาไปใส่ก็ได้ หรือจะทำแบบนี้ก็ได้ครับทุกคน เมื่อเราซื้อบัตรมาแล้วเราก็สามารถนำมาวางขายได้นะครับ อย่างเมื่อกี้เนี่ยผมมีของเท่าไหร่นะ ผมเป็นของของเลเวลอ่า ห้าสิบนะครับ ห้าสิบ ของอาชีพ อาชีพนักล่านะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราสามารถนำไปวางขายได้ไหม อย่างเมื่อกี้เป็นเกราะนะครับ นักล่า นักล่าชาย ใช่ไหมของเลเวลเท่าไหร่นะห้าสิบอ่ะเราก็มาดูนะครับในชุดของสีน้ำเงินราคาถูกสุดคือ ห้าพัน อ่า ห้าพัน เนี่ยเราก็วางขายตรงนี้ได้แต่ผมอาจจะไม่ค่อยขายนะครับของเลเวลห้าสิบที่เป็นสีน้ำเงินผมจะไปขายนะครับของเลเวลเอ่อห้าสิบนี่แหละแต่เป็นสีสีเอ่อสีส้มขึ้นสีสีม่วงขึ้นไปอ่ะจะขายของสีม่วงขึ้นไปเพราะสีม่วงก็ราคาดีนะครับ แต่ว่าไม่ใช่ชุดอันนี้นะต้องเป็นชุดจอมยุทธนะครับส่วนใหญ่ผมจะทำชุดจอมยุทธขายนะครับอ่าสีม่วงของเลเวลห้าสิบราคามันจะประมาณนี้ สี่หมื่น นะครับขึ้นไปหรือจะทำเป็นพวกอาวุธก็ได้อาวุธก็จะราคาดีหน่อยนะครับก็เป็นของห้าสิบสีม่วงเนี่ยก็ราคาแสนกว่านะ เนี่ยผมก็จะทำอันนี้นะครับหรือถ้าเกิดเป็นชุดเนี่ยมันก็จะทำเป็นสีทองไปเลยนะครับก็จะขายได้ราคาดีอันนี้เนี่ยก็จะเป็นอีกหนึ่งวิธีนะครับที่เราจะสามารถหาเงินได้แล้วก็ลงทุนน้อยนะครับดีกว่าเราไปนั่งซื้อในร้านค้าตรงนี้แล้วก็เอามาทำขายนะครับมันจะค่อนข้างที่จะได้กำไรน้อยมากๆนะครับถ้าโชคไม่ดีอันนี้นะครับก็จะเป็นอีกหนึ่งวิธีและก็สีเงินนะครับเราจะหาได้จากไหนอีกที่เป็นสีเงินนะนี้เนี่ยผมก็แนะนำเลยว่าให้เราเนี่ยไปลงดันนะครับลงดันเนี่ยมันจะมีสองดันให้เราลงนะครับก็คือดันฝึกฝนนะครับแบบนี้กับดันฟื้นคืนชีพนะครับที่จะได้เงินทั้งสองอันเลยนะครับก็สามารถลงได้แต่ว่าดันนี้เนี่ยจะไม่ได้รับอ่า auto นะเราจำเป็นที่จะต้องเล่นมือเองนะครับเพราะว่าระบบ auto เขาจะตัดออกนะครับสำหรับในดันนี้แล้วก็ dungeon ฝึกฝนเนี่ยตรงนี้ล่ะเราลงเราก็จะได้เงินด้วยนะครับถามว่าได้เงินยังไงในเมื่อตรงนี้เนี่ยมันบอกว่าเราจะได้แค่อันนี้อย่างเดียวถูกต้องไหมแน่นอนครับว่าหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้ว่ามันมีตรงนี้ครับให้เราไปที่สามขีดตรงนี้แล้วเลื่อนลงมาที่กิจกรรมนะครับหลังจากนั้นเนี่ยให้เราเนี่ยเลื่อนมาที่ภารกิจรายวันตรงนี้ครับ dungeon ฝึกฝนให้เราดูตรงนี้นี่นะครับเราลงครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับเราจะได้ไอ้ลูกแก้วฝึกฝนเนี่ยสารสกัดฝึกฝนเนี่ยประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน up แน่นอนครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการลงหนึ่งครั้งเนี่ยเท่ากับว่าเราเนี่ยจะได้กล่องพวกนี้ครับในกล่องตรงนี้มีอะไรนี่เลยครับทุกคน เงินนะครับ สามแสน นะครับเป็นเงินสีเงินนะครับไม่ใช่สีทองนะเงินติดตัวนะครับนี่ สามแสน กล่องละ สามแสน เท่ากับว่าวันหนึ่งเนี่ยเราจะได้ หนึ่งจุดสอง เอ็ม ทุกๆวันนะครับถ้าเราลงครบนะอันนี้เนี่ยก็ต้องมาลงกันด้วยนะครับเพื่อที่จะได้เงินนะครับไปซื้ออยู่ซื้อยาซื้อของซื้ออะไรมาทำสำหรับขายได้อีกนะครับ อันนี้เนี่ยหลายๆคนก็อาจจะยังไม่ทราบแล้วก็ได้ทราบในวันนี้นะครับมันก็ยังมีอีกอย่างหนึ่งนะครับที่เราจะสามารถหาเงินได้ก็คือการฟาร์ม monster นี่แหละแต่ว่าทีนี้เนี่ยการฟาร์ม monster นะครับเราจะได้ในส่วนของตัวนี้มาครับที่เป็น เศษของ monster พวกนี้เนี่ยเขาจะเรียกกันว่าพวกขยะพวกนี้นะครับที่เอาไว้ใช้ในการแลกป้ายถ้าเกิดสมมุติว่าใครอยากจะขายเนี่ยก็สามารถขายได้เช่นกันด้วยการที่เราเนี่ยนำไปลงนะครับลงที่ตลาดตรงนี้ก็จะหาเงินได้อีกเช่นกันนะครับเราไปที่เบตเตอร์เลดแล้วก็ไปที่อื่นๆตรงนี้เนี่ย item จาก monster พวกนี้นะครับเราสามารถนำมาวางขายได้เลยคนที่เขาซื้อไปเนี่ยเขาไปทำอะไรแน่นอนครับว่าเขาเอาไปแลกป้ายบุญคุณกัน แต้มบุญคุณนะครับ อย่างอันนี้เนี่ยหนึ่งร้อยชิ้นนะครับ ราคา สองหมื่น ตกชิ้นละ สองร้อย นะครับ อันนี้เนี่ยสองร้อยเก้าสิบ นะครับ ก็เนี่ยเราสามารถวางขายได้ ส่วนตัวผมเนี่ยผมก็ไม่ได้ขายหรอกนะ พวกนี้ผมก็จะเอาไปแลกนะครับ แลกตรงนี้ แลกเปลี่ยนนะครับ แลกเป็นแต้มบุญคุณตรงนี้นะครับ เนี่ยเลือกอัตโนมัติแล้วก็กดแลกเปลี่ยนตรงนี้ไปเลยนะครับ ก็จะได้อันนี้มา เพราะว่าเงินเนี่ยมันหาตรงอื่นเนี่ยอาจจะได้เยอะกว่าตรงนี้ แต่ตรงนี้เนี่ยสำหรับคนที่ไม่อยากได้แต้มพวกนี้ก็สามารถนำไปขายได้เช่นกันนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูในตลาดกันหน่อย ยังอยู่นะครับ อันนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่ามันจะออกค่อนข้างช้านิดนึงนะครับ มันจะไม่เหมือนกับพวกอาวุธชุดต่างๆนะครับ ที่มันจะออกออกได้ไวกว่าของพวกนี้นะครับ เพราะว่าของพวกนี้เนี่ยหลายๆคนเขาก็ฟาร์มกันได้ไง มันก็เลยแบบว่าเออไม่จำเป็นต้องมานั่งซื้อพวกนี้ก็ได้นะครับ โอเคทุกคนก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีการหาเงินหลักๆเนี่ยก็จะมีที่รวบรวมมาก็ประมาณนี้แหละ โอเคในคลิปนี้เนี่ยผมก็หวังว่ามันจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ ไม่มากก็น้อยยังไงก็ลองไปทำกันดูนะครับ ได้ผลไม่ได้ผลยังไงเนี่ยคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ แล้วก็ก่อนจากกันในคลิปนี้เนี่ยฝากเลื่อนลงไปกดไลค์กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วย แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับทุกคน